ถ้าพวกคุณทำยอดไม่ได้อีก พวกคุณคงต้องหางานใหม่ทำนะ
คุณลูกค้าสนใจดูบ้านตัวอย่างไซส์ไหนก่อนดีคะ
Can you speak English?
ลูกค้าต่างชาติเหรอเนี่ย
ให้ลุงช่วยพูดกับเขาให้ไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ คนขับรถอย่างลุง อย่ามาเสนอหน้าทำเกินหน้าที่
Excuse me sir.
Who sold this house?
CVM Film.
Good morning sir. My name is Tong. My people call me ลุงต๋อง <laughs> I'm working at here and very happy.
แหมแหมลุง speak English คล่องปือเชียวนะ ผมนี่ได้แค่ yes no okay thank you เอง
ถ้าอยากจะพูดคล่องกว่านี้ ก็อย่าอายที่จะพูดสิกีตาร์พูดออกไปเลย จะผิดหรือถูก เราจะได้เรียนรู้ ลุงว่าฝึกเรื่อยๆ เดี๋ยวแกก็พูดคล่องเองแหละ
นี่ไม่เอาหรอกครับลุง อาชีพอย่างพวกเราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษหรอก สู้ผมเอาเวลาไปทำงานดีกว่า ไปแล้วครับลุง
เฮ้ย เดี๋ยว ไอเด็กคนนี้นี่เอ้ยรู้ไว้ไม่เสียเปล่าซะหน่อยเฮ้ย
วันนี้จะมีลูกค้ามาติดต่อดูบ้านที่โครงการใหญ่นะ ฉันไม่ขออะไรมาก ขอแค่พวกคุณขายให้ได้สักหลังเถอะ เพราะว่าไตรมาสนี้ พวกคุณยังไม่มียอดเลย ถ้าพวกคุณทำยอดไม่ได้อีก พวกคุณคงต้องหางานใหม่ทำนะ
ค่ะค่ะค่ะ พวกเรารับทราบค่ะ
พวกเราจะพยายามนะครับ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าสนใจดูบ้านตัวอย่างไซส์ไหนก่อนดีคะ
Mm, sorry, can you speak English? I don't understand Thai language.
ลูกค้าต่างชาติเหรอเนี่ย เอาไงดีอะโยก ถ้าเราขายให้ลูกค้าคนนี้ไม่ได้ คุณลูกหมูหาคนมาทำแทนเราแน่
Excuse me?
โยกแกจบเอกภาษาอังกฤษมา แปลหน่อยสิว่าเขาพูดว่าอะไร
ฉันก็ฟังไม่ออก สมัยเรียนฉันหลับในคาบอย่างเดียว
เยโยก
So, would you take me to go inside? Otherwise, I'm gonna leave.
เอาไงดีอะโยก
ฉันก็ไม่รู้
เออคุณไอซ์คุณหยกครับ ให้ลุงช่วยพูดกับเขาให้ไหมครับ
ฮะ ลุง ถามจริง ลุงจะพูดกับเขารู้เรื่องเหรอ นี่ภาษาอังกฤษนะ
เออลุงก็พอพูดได้งูงูปลาปลาครับ ให้ลุงลองดูก่อนไหมครับ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวลุงทำลูกค้าผมหนีหมด คนขับรถอย่างลุง ไปรอที่รถไป อย่ามาเสนอหน้าทำเกินหน้าที่
ครับ ขอโทษครับ
What happened?
อ๋อ no no
Can you bring me to inside? If not, then I will leave now.
เขาบอกว่าอะไรไปไปนี่แหละไอ้
เขาจะไปแล้วเหรอ ปล่อยให้เขาไปไม่ได้นะ ไม่งั้นเราซวยแน่ยายโยก
I cannot wait.
Excuse me, sir.
What do you want?
เอ่อ I can take you inside the house.
Really?
Uh, which one do you want to see?
I would like to see the biggest and the most expensive ones.
Biggest and most expensive. อ๋อ this house, this house.
Great!
Okay. Uh, please follow me, sir.
Okay, okay.
เหลือเชื่อจริงๆ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ฉันก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกัน
แบบนี้เราก็ไม่ได้ลูกค้าคนนี้แล้วสิโยก
ใครบอกแกลูกค้ายังเป็นของเรา ค่าคอมกับยอดขายมันต้องเป็นของเรา
หึ
And this house start ten million baht with full furniture and air condition every room.
Oh, cool. How many bedroom in this house?
Uh, this floor, uh, one bedroom and upstairs two bedroom.
Oh, can you bring me there?
Okay, okay. This way, this way.
มิสเตอร์แอล หึ ลูกค้าที่มาซื้อบ้านวันนี้เป็นชาวต่างชาติเหรอ
เออใช่ค่ะคุณลูกหมู
พวกเธอนี่เก่งกันจริงๆ พูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
ครับ
หึ ว่าแต่ ทำไมลูกค้าเรียกแทนพวกเธอว่าคุณลุงล่ะ
อะไรนะคะคุณลูกหมู
ก็นี่ไง มิสเตอร์แอลเขาเขียนขอบคุณไว้
คุณลูกหมูครับ
คะลุงต๋อง มีอะไรหรือเปล่าคะ
มิสเตอร์แอลฝากขอบคุณที่ดูแลตลอดการซื้อขายครับ
ฮะ นี่คุณลุงคุยกับมิสเตอร์แอลรู้เรื่องด้วยเหรอคะ
ครับ
Who sold this house?
It was me.
หืมคุณหยก คุณไอ พวกคุณนี่จริงๆเลยนะ ไม่ได้ขายเอง แต่กลับมาสวมรอยคนอื่น ไร้ความสามารถ ขาดความรับผิดชอบ
คุณลูกหมูครับ
แล้วนี่พวกเธอยังจะมีหน้า มาเอาค่าคอมมิชชั่นอีกเหรอ
พวกเราอธิบายได้นะคะ
ไม่ต้องอธิบาย ค่าคอมมิชชั่นทั้งหมด ฉันจะยกให้คุณลุง ส่วนพวกเธอสองคน ไปหางานที่อื่นทำก็แล้วกัน
คุณลูกหมู
ไม่เป็นไรนะครับคุณลูกหมู ลุงไม่ได้ต้องการเงิน ลุงแค่อยากช่วยเฉย
ไม่ได้หรอกค่ะลุง เงินส่วนนี้มันสมควรเป็นของลุงค่ะ เพราะมันมาจากความสามารถของลุงนะคะ รับไว้เถอะค่ะ
ๆครับคุณลูกหมู ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรค่ะ จำไว้นะ It doesn't matter who you are. You can always learn and improve yourself.
อะไรอีกอะคะคุณลูกหมู
คุณลุงคะ คุณลุงช่วยบอกพวกเขาหน่อยสิคะว่าหนูพูดว่าอะไร
ครับ ไม่สำคัญว่าพวกคุณจะเป็นใคร คุณสามารถเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้เสมอ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่คุณลูกหมูต้องการที่จะบอก
ตกงานยังไม่พอยังโชว์โง่อีกฉัน
โดนไล่ออกเพราะเรื่องแบบนี้ ที่ใหม่ที่ไหนจะรับฉันละเนี่ย
เฮ้ยตอนเรียนน่าจะตั้งใจกว่านี้ ไม่น่าหลับในห้องเรียนเลยฉัน โอ๊ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไป